มาจับไพ่ของคนวันเสาร์นะคะ วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะคะ ในเดือนธันวาคม ไพ่ใบแรกอ่ะโชคดีจังเลยค่ะ คนวันเสาร์เนอะเก้าเหรียญมาแล้ว ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของห้าเหรียญ ไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ของเก้าไม้เท้า ไพ่ใบที่สี่เป็นไพ่ของหนึ่งดาบ และไพ่ใบที่ห้าเป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญทอง อ่า คนวันเสาร์นะ ถือว่าโชคดีเพราะทำไมคะใบแรกกับใบจบนะคะ จบด้วยเหรียญทองทั้งหมดเก้าเหรียญนี่คืออะไรคะอาจอาจจะคนตอนเนี้ยถ้าใครขายของแบรนด์เนมถือว่าเรื่องดีเนาะเก้าเหรียญหมายถึงขายของแบรนด์เนมหรือว่าคนที่เขาเรียกว่าขายของสินค้ามีราคาหน่อยนะคะห้าเหรียญที่ผ่านมาอาจจะขายไม่ได้ขายไม่ดีอาจจะมีช่วงเศรษฐกิจหรืออะไรเราไม่รู้เนาะเราคิดว่าเฮ้ยจะท้อถอยจะเลิกแล้วแต่เป็นไงคะหนึ่งดาบในที่สุดเนี่ยนะคะคุณจะมีลูกค้ารายใหญ่หรือคุณจะหาทริคหาวิธีเนาะที่ขายได้หรือว่าอาจจะมีคนมาช่วยเนาะนะคะคุณจะได้หนึ่งเหรียญทองคุณขายได้แน่นอนนะคะหรือว่าสำหรับบางคนเนาะลองลองงานอยู่เนาะที่ผ่านมาสมัครกี่ที่กี่ที่ไม่ได้เลยเป็นไงคะห้าเหรียญล้มเหลวล้มเหลวในที่สุดนะคะคิดท้อถอยแล้วไม่รู้จะทำอะไรหนึ่งดาบในที่สุดเป็นไงคะได้งานได้งานดีเงินดีด้วยซ้ำไปนะคะเพราะไม่งั้นอันนี้ไม่ใช่ คนขายของแบรนด์เนมอย่างเดียวนะขายสินค้าอะไรก็ได้ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มต้นไม่ดีเห็นไหมคะแต่เป็นไงคะสุดท้ายนี่ได้เหรียญทองเพราะฉะนั้นต้องอดทนเนาะนะคะภายในอาทิตย์นี้ต้นอาทิตย์อาจจะเอ่อเพิ่งเพิ่งเพิ่งหวยออกเพิ่งลอตเตอรี่ออกเนาะบางทีเนี่ยบางคนเขาอาจจะยังไม่มีสตังค์หรือว่ามันกลางเดือนด้วยนะคะบางคนเก็บเงินไว้ใช้สิ้นปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินอาจจะไม่ค่อยสะพัดเท่าไหร่นักนะคะแต่พอถึงเวลาสะพัดแล้วเป็นไงคะมาเป็นก้อนใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นน่ะเร่งรีบทำงานนะคะใครรองานได้งานแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้สู้ๆนะคะสำหรับคนวันเสาร์